กับเสีย เอ้า อยู่บุญครับ หงายท้องหงายไส้อยู่พี่ อ้าว หนูพุกละครับ อันนี้ครับผม พอได้ทอดละครับ พองามๆ เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่อง สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านครับ แบบบ้านๆ ครับผม มาหาอยู่หากินแบบคือเก่านี่ละครับ พามาดักหนูครับ มื้อนี้ครับผม เป็นทุ่งนาข้าวครับ ล็อกนี่ก็ต้นปีก็ล่อไป 100 กว่าโตครับ หนูครับ ในล็อกนี่ครับผม มาถ่ายทำแน่ บ่ได้ถ่ายแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาดักป่าข้าวครับ เข้ามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆ ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆ คนนะครับเนาะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา อยากมีลูกขอให้ได้ลูกครับผม ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆ คนครับผม วันนี้พามาดักหนูครับ ไม้ก็ถือว่าบ่ค่อยดี ก็ดักไปหลายหลังอยู่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับผม มีฮอยตีนบักใหญ่ๆ ฮอยขี้อยู่ครับผม ขี้งามๆ อยู่ หนูจะเป็นหนูคั่วครับผม รุ่นๆ ครับ สิใหญ่บ่แฮงแล้วครับตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมสิทำการดักครับ ขอให้ร่ำให้รวยที่มาช่วยกดไลค์วันนี้ <laughs> ดินน้ำมันครับผม โชคดี โชคดี ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆ คนครับผม นี่ก็ฉีดหัวเชื้อลงไปครับผม ได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันมื้อแลงนี่แหละครับผม ขออนุญาตดักหนูก่อนเด้อครับเด้อ แลงพ้อกันครับ สวัสดีครับผม พ้อกันคืนครับ คืนนี้ครับผม ไปจามไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับว่าสิมีผลงานบ่มีครับผม หมายป่าข้าวครับ ป่าข้าวตั้งท้องแล้วครับ ใกล้จะสุกแล้วครับผม ก็มีครับผม ไปลุ้นกันหลังแรกใกล้ๆ รถนี่แหละครับผม เอาบ่เอาครับผม ตามเบิ่งตามลุ้นนำกัน หัวเชื้อห้าอย่างสูตรหนึ่งครับผม ไป ยังบ่เข้าครับ ดักไปสองสามหลังครับ ใกล้ๆ ถนน ตรงจอดรถนี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม ไป หลังนี้จังไหนนะครับ เอ้า หลังนี้เอาครับ กินฮอดหนูนมขาวครับ หัวเชื้อ หัวเชื้อห้าอย่างครับผม สูตรหนึ่งครับผม ล่ำแล้วครับ ตัวแรกครับผม หนูนมขาวครับ ห้าอย่างนี่กินทุกอย่างครับผม <laughs> กินฮอดหนู ตามเบิ่งตามลุ้นกันต่อครับว่าสิได้ผลงานจักโตค่ำคืนนี้ครับผม หนูนมขาว สิเป็นท้องลายท้องขาวกินเบิดครับพี่น้อง หัวเชื้อสูตรหนึ่งครับผม <laughs> ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าใส่บางแลงครับผม กับเหล็กครับเป็นเหล็กครับ <laughs> แต่ยังบ่เข้าหรอกครับผม เงี้ยมันก็จะเป็น ดินน้ำมันครับ แล้วก็ใส่หัวเชื้อสูตรหนึ่งครับผม นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับ หนูยังไม่ออก นี่มีขวยหนึ่งครับอยู่นี่ขวยก็อาจจะมีตัวอยู่ ดักไว้ขวยนี่ครับ เวลาการดักเขาเนี่ยอย่าไปดักกันนี่ครับนี่ขวยอยู่นี่ครับผม ออกมาห่างในระยะให้มันเข้ามาครับ แต่มันลั่นยังไม่ค่อยพลาดปานใดครับผม นี่ยังเงียบอยู่ สิได้มาตัวเดียวครับผม ลั่นไปหลัง นี้ยังไงนี่ครับเอ้า เป็นหนูท้องขาวเลยครับผม ท้องขาวท้องลายเก็บหมดแล้วครับผม อยู่ครับ ท้องขาวครับผม ท้องมาไล่ครับเพื่อนนี่ครับผม <laughs> แต้มที่สองครับ <laughs> กินดินน้ำมันครับผม <laughs> อยู่ครับผม มาเชื่อผมนี่กินแต่หนูท้องขาวบ่ครับนี่ <laughs> สองตัวครับ <laughs> นี่เขากำลังเหลืองครับผม นาข้าวเหลืองเหลืองครับ เขาใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับผมได้เกี่ยวจะหนูท้องขาวเลยครับพี่น้อง มีหนูใหญ่บ่น้อนี่ตามเบิ่งตามรุ่นกันต่อครับ คืนนี้ครับผม เอ้ยสิได้จักโตครับสูตรหนึ่งครับผมหัวเชื้อสูตรหนึ่งครับ ก็เงียบอยู่ครับ ยังบ่ลั่นบ่ยัง มิดอ้อยซอยแล้วก็มิดอ้อยซอยอยู่ นี่แลนอยู่ได้อล่ะครับหนูก็ได้ ไปรุ่นกันไป สิได้จักโตเนาะมื้อนี้คืนนี้ ห้อยแลนเป็นเปียกๆอยู่ เป็นหนูท้องขาว ห้อยแลนใหม่ๆอยู่ แลน โดดไปโดดมาหลังนี้จังโอ้หลังนี้ ยังอยู่กับดินน้ำมันยังอยู่ใส่ ใส่บ่อยากสีชมพูหวานแหววเนี่ยบ่อยากมาชิมเบิ่งบ่มันแซ่บบ่ ห้อยกัดเข่าแหลกเลยเป็นหนูน้อยครับผมกัดจังสิ หนูท้องขาวเนาะ หลังนี้ยังไงนะครับเอา โอ้ยังอยู่อยู่ครับผม จะได้หนูกินอยู่บ่ได้เลยท้องขาวสองตัวนี่บ่คืนนี่ครับ กับ20-30หลัง ทางนี้ยังได้นี่ครับพี่น้องอยู่บ่ครับเอาเสียกตึงครับพี่น้องยังไงนี่ครับนี่ ลันครับผม กับเสียครับ กับเสียเอาอยู่บุญครับหงายท้องหงายใส่พี่อ้าวหนูพุกละครับอันนี้ครับผม พอได้ทอดละครับ พองามๆครับผม หนูรุ่นๆครับมันใหญ่แห้งครับผมกระดูกว่าแข็งครับ สามครับผม <laughs> พุกตัวหนึ่งครับทองขาว ไปลุ้นกันต่อครับว่าจะได้ยักโตครับ คืนนี้ครับผม ตามเบิ่งตามลุ้นกันต่อมาหันก็ได้หนูพุก หนึ่ง สามโต <laughs> พอได้ทอดกินแล้วครับผมพอใส่งามๆอยู่หนูบ่ใหญ่ครับผม นี่ก็ยังมาเข้าในดักขวยครับ หนูรุ่นๆครับหนูขัวครับหนูน้อยหนูขัว หลังนี้จังไดนี่ครับผมเอาบ่เอา จังไดนี่ครับพี่น้องกลับเสียอีกแล้วครับเสียกตึงครับผม อยู่บ่ครับ โอ้ยท้องขาวอีกแล้วครับผม เสียหายย่างผมกินหนูท้องขาวอีกแล้วครับ <laughs> กินเบิดแล้วครับผม นี่กับดัดแปลงครับ หนูท้องขาวครับ สี่ครับผม ท้องขาวสามครับพุกหนึ่งครับผม <laughs> คืนนี้ครับสูตรหนึ่งครับผมหัวเชื่อครับ หนูปลาเข่าครับเข่าเหลืองๆงามๆครับผมเหลืองๆงามๆอย่างแต่ยังบ่เหลืองคักครับ <laughs> เหลืองยังบ่คักโอ้เงียบซะเนาะ โอ้นี่ก็เงียบอยู่ครับเดี๋ยวมาตามเมืองตามรุ่นกันเศร้านี่ครับผมมาสิมีผลงานอีกหรือเปล่านะครับเนาะ มาก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม ค่ำคืนนี้ของขอตัวลาไปก่อนนะครับ คืนเช้าพ้อกันครับผม พ้อกันยามมื้อเช้าครับผมไป ยามนำกันครับ หนูครับกับเล็กครับผม หัวเสื้อสูตรหนึ่งครับผมไปวิ่งเป็นรุ่นนำกันว่าจะมีผลงานบอกเช้านี่ครับเมื่อคืนได้ไป4ครับผมเช้านี่ยังบ่รู้หรอกครับว่าสิได้ผลงาน มากหน่อยเท่าใดก็ไปตามไปเบิ้งนำกันนี่ละไปรุ่นนำกันมายามนำกันเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับผมไปหลังแรกครับผมหมันว่าหมัน อยู่บ่อยู่ครับเนาะ เลยกลับอ้อมกลับลั่นอยู่ครับพี่น้องอันนี้มาเห็นมืดครับ กลับดัดแปลงครับ <laughs> ลั่นอยู่ครับ บ่อยู่ครับผม ถือใครหนูก็บ่รู้หรอก ว่าได้กินครับหลังแรกก็บ่แหกมันแล้วครับ หลังแรกก็เขาอยู่ครับพี่น้องแต่บ่อยู่ครับผมลั่นอยู่ครับผมหัวเชีย01ครับผมก็ไปตามไปเบิ้งไปรุ่นนั้น ต่อไปเรื่อยๆครับว่าสิได้ผลงาน มากหน่อยเท่าใดนะครับนะเช้านี่ครับผม <laughs> หมายปลาเขาครับ ปลาเขากับนกก็ส่งสิกินเบิดแล้วครับเนี่ย <laughs> เหียนเบิดแล้วครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาทูบครับพี่น้อง ไปเอา อีหยังนี่ครับพี่น้องอีหยังนี่ครับพี่น้องเอา ครับ เอา อยู่ครับพี่น้องของใหญ่ละครับของใหญ่ละครับ ของใหญ่ละครับบัดนี้เอาละครับกับดัดแปลงครับผมอยู่ครับ มาละครับผม ตัวแรกครับ <laughs> เช้านี่ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ทางบ้านนอกเข้าหนาวไปเนาะครับนี่เนาะครับ อู้นี่ก็เงียบอยู่ครับผม ไปตามเบิ้งตามรุ่นกันไปเรื่อยๆล่ะครับผมมาจะได้หน่อยได้หลายนะครับเนาะเช้านี้ครับผมไปรุ่นน้ำกันเรื่อยๆรุ่นกันต่อครับ พอได้รุ่นนี่ละพามาหาอยู่หากินนี่แหละครับผมยามมื้อเช้าครับผมยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ คนมาหาอยู่หากินนะครับผมก็มาจังซี่แหละครับผมไม้นี่ยังไงนะครับหลังนี้ครับผมเอาบ่ครับหลังนี้ อยู่ใสนี่ครับเอาลั่นครับพี่น้อง อยู่ตัวนี้ครับโอ้ งามๆอยู่กับหนูคั่วครับผมลุ่นๆครับผมสองครับ มาแล้วครับสองครับ สองแล้ว หนูพุกครับเช้านี้ครับผม ขึ้นได้หนูน้องขาวสี่ครับเฮ้ยหนูน้องขาวสามหนูพุกหนึ่งครับ <laughs> ตามเมืองตามรุ่นกันต่อครับ เป็นยังไงครับ เบิ้งไม้ที่ผมพาดักครับผมเอาวะ นี่ครับ หนูมามาเลยอย่างไรก็ ยังอยู่อยู่ครับผมกับเหล็กยังอยู่ใส่ แสดงว่าหนูมาแลนครับ หนูมาแลนหรือว่าได้ไปแล้วเนาะ ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ยังเงียบอยู่ครับ ขวยฮะ ขวยบ่ออกครับผม กับยังอยู่ครับขวยบ่ออกครับ ตำรักมันหนาพระนะครับเนาะแต่หนูบ่ออก หลังนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับผม โอกาสทงไห้ทงหน้านี่แหละครับผมพามาหาอยู่หากิน หาพยายามกลับเล็กยามเช้าโอ้ยได้สองครับผม <laughs> สองโตครับหนูพุกครับเช้านี้นะครับผม นี่อันนี้เขาลังเหลืองใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับผมนี่ เล่นหน้าเขาครับหนูมันนี่ครับผม จะเป็นจังไดเนาะนี่กับเล็กผมเช้านี่ หัวเสือสูตรหนึ่ง นี่หลังนี่เอาบ่เนี่ยหลังนี่ครับ เอาเสียกตึงครับพี่น้อง ลำหนูอย่างน้อนี่นะครับเนี่ย เอา มันนะครับนี่ครับ โอ้ ธรรมดาครับ หนูซิ่งตาสวดยังถืกครับผม หัวเสือสูตรหนึ่งครับ <laughs> ได้ฮอดหนูซิ่งครับผม <laughs> บ่ธรรมดาครับ บรรยากาศดีๆ ครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม <laughs> 6 โมงกว่าแล้วครับ <laughs> บรรยากาศงามๆ ครับ ผลงานของเช้านี้ครับผม รวมมื้อคืนนำครับ 8 ครับผม พุก 3 ทองขาว 5 ครับ <laughs> 8 โตครับ หัวเสือสูตรหนึ่งครับผม เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากช่องสรรหากินแบบบ้านๆ ไว้นะ อ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกๆ ท่านด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปเรื่อยๆ นะครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ